พลอากาศเอกสมบุญระหงขณะนั้นท่านได้มีความกรุณาช่วยสนับสนุนจัดรายการใหญ่แล้วก็ท่านจักรพันธ์ยมจินดานี่ก็
แฟนมวยก็ยังแน่นขนาดเหมือนเดิมตอนนี้มาถึงมวยคู่เอก
เป็นท่านเสวกปิ่นสินชัยขณะนั้นก็ยศพันตำรวจโทนี่ก็หัวหน้าของเชอรี่เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยในรุ่น
ฮะผมอยากให้ท่านดูบรรยากาศเก่าๆสิบเก้าปีที่ผ่านพ้นมาสำหรับยอดมวยไทยคู่นี้
จูเนียร์ไลท์เวท ระหว่างเชอรี่สวานิชฝ่ายแดงนะครับมาเช้ามาร้อยสามสิบสามปอนด์
แล้วฟังเสียงอันเป็นอมตะของเบอร์หนึ่งของพิธีกรของประเทศไทยคุณสมิงขาวหรือดำรงต่ายทอง
ลดน้ำหนักไปสามปอนด์ ฝ่ายน้ำเงินคือแสนเชิงนฤภัย
เชิญครับ
มาเช้าน้ำหนักร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับลดน้ำหนักสองปอนด์ เชอรี่ก็มีฉายาว่าฉลามดำ เป็นมวยเข่านะครับ ส่วนแสนเชิงนี่ทุกลูกทุกรูปแบบฝีมือนี่คล่องทุกลูกเลยทีเดียว วันนี้ทางโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับผู้จัดก็มานั่งอยู่ข้างๆผมนี่เองอยากจะเรียนถามว่าเป็นไงครับมีความเห็นยังไงที่ได้จัดมวยคู่นี้ชกกันครับ
ครับคู่นี้ก็เป็นคู่มวยที่เคยทำการแข่งขันกันมาหนึ่งครั้งแล้วก็ได้ทำการถ่ายทอดสดไปยังท่านผู้ชมทางบ้านคงจะจำกันได้ว่าซิยินกุยวันนี้ปักที่กางเกงคือแสนเชิงปิ่นสินชัย
ครับ
นะครับแล้วก็พลาดท่าปาชัยให้กับฉลามดำเชอรี่สวานิชไปอย่างผิดคาดวันนี้ขึ้นมาถล่มกันใหม่นะครับก็ลักษณะมวยรูปมวยก็เห็นทีจะบอกว่าแสนเชิงปิ่นสินชัยนั้นพริ้วแล้วก็สวยงามแต่ความแข็งแกร่งและอายุเพียงสิบเก้าปีของเชอรี่วานิชจะทำให้แสนเชิงเกิดปัญหาหรือเปล่าท่านต้องติดตามกันนิดหนึ่งครับฉะนั้นก็สามารถทำงานได้แบบมวยไทยใช้เวลาไม่ยาวนานนะ
ครับ และที่วันนี้ที่ผ่านๆมานี่มวยคู่ไหนครับที่ชกถูกอกถูกใจทางโปรโมเตอร์ทรงชัยมากครับ
มวยเล็กเห็นทีจะเป็นฮิปปี้กับโตโต้
มาถึงยกที่สอง กรรมการผู้ห้ามได้แก่พันโทอำนาจเฉลิมชวลิต ให้คะแนนก็มีเลิศศิลป์ธรรมนิยม พร้อมทั้งพันตรีนฤทธิ์ พวงแก้ว ฉลามดำเชอรี่อยู่ฝ่ายแดงเมื่อเช้าน้ำหนักเกินไปสามปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามส่วนแสนเชิงหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เชอรี่นี่ได้เปรียบในด้านส่วนหนา แสนเชิงหันมาสาวหมัดหนึ่งสองไม่ยอมเข้าปล้ำง่ายๆเชอรี่เบียดเข้าไปอีก เชอรี่จะต้องใช้แผนบุกทะเลาะไม่เลิกแน่นอน
วันนี้ไม่ทราบว่ายกที่สองเลยนะฮะแสนเชิงจะใช้สไตล์อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่า
ลูกนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับ
นี่
เชอรี่ตามเตะได้ทีนึง แสนเชิงวันนี้มาแผนใหม่ทางพันตำรวจโทเสวกบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องปล้ำมากเชอรี่ตามเตะขวายังติดแค่แขนเตะขวาอีก เชอรี่วันนี้บุกเร็วนะครับวันนี้ยกสองนี่เริ่มติดแล้วไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว
แสนเชิงเปลี่ยนการ์ดอีกแล้วฮะคุณสมิงขาวครับท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตนะฮะเอาขวาออกแล้วเป็นมวยที่ถนัด
ฮะเอาเอาขวาออกเพราะว่า พยายามฟันล่างก่อน นี่แหละครับฟันล่างก่อนแต่ว่าชักได้ผลเหมือนกันนะครับคือขาขวาของเชอรี่นี่โดนเข้าไปสองทีชักเริ่มเห็นผลแล้ว เชอรี่อาศัยความใหญ่บุกเข้าไปอีก วันนี้บุกเร็วนะครับอันสองนี่ตามแผนบอกว่าบุกจู่โจมไปแล้ว เข้ารายการศึกยอดมวยโลกนี่บุกช้าไม่ได้ บุกเข้าไปอีกแสนเชิงหันมาตบซ้ายเตะขวา เตะยังไม่ถึง แสนเชิงอาศัยลูกมีผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่ยอมเข้ามุมอับ พยายามหมุนเอาอีกเกี่ยวขาต่อยแล้วก็เตะล่างอีก เชอรี่ยังปล้ำไม่ได้นะครับ แสนเชิงพยายามออกแต่ว่าลูกนี้เฉียวปลายเท้าไปนิดนึงแต่ว่าลึกอีกนิดโดนแก้มแน่ เชอรี่เตะขวาลำตัวอีก ยังปล้ำไม่ได้ก็เตะเข้าไปก่อนต่อยขวาตามอีกหมัดหนึ่ง แสนเชิงสกัดไม่อยู่ พยายามฟันล่างอีก ทั้งขาหลังขาหน้านะครับเชอรี่โหมมาโยนเข่าขวา
ยุ่งแล้วนะครับคุณสมิงขาวครับลวนเลเหมือนกันแล้วนะฮะที่ยิ่นกุย
ครับ ยกที่สามฝ่ายแดงคือเชอรี่สวานิช น้ำเงินได้แก่แสนเชิงเป็นไงครับสองยกที่ผ่านมาคุณทรงชัย
แฟนมวยกว่าหมื่นคนในสนามมวยเวทีลุมพินีขณะนี้ก็ต้องยืนดูกันอย่างนั่นเวทีแล้วครับแล้วก็ราคาต่อรองก็คู่คี่กันนะฮะเวลานี้เหลือแค่ห้าสี่ก็จะอยู่ที่แสนเชิงแล้วก็ถ้ามีคนต่อน้ำเงินห้าสี่ก็จะมีฝ่ายรองแดงนะครับผมคิดว่าการต่อสู้ของคู่นี้นะครับก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไป
เชอรี่เบียดเข้าไปอีก เชอรี่วันนี้ช้าไม่ได้นะครับ แสนเชิงพยายามผ่อนเกมให้ช้า เตะซ้ายสูงอีก นี่แหละครับวิธีการชกของแสนเชิง คุณทรงชัยเห็นไหมครับว่าเขาพยายามจะดึงเกมให้ช้าลง เชอรี่บุกเข้าไปเตะซ้ายสูง
ยุ่งนะครับคุณสมิงขาวนะครับเพราะว่าเชอรี่ก็สูงกว่าใหญ่กว่าแสนเชิงจะต้านอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า
ลูกนี้โยนแบบคาบลูกคาบดอกนะครับไม่โดนตรงๆนะครับ ต่อยหนึ่งสองเตะล่างอีก ชกถูกวิธีเหมือนกันแสนเชิง เชอรี่ไม่ยอมยั้งไม่ยอมหยุดบุกเข้าไปอีก ใช้แผนแบบแรมโบ้ทะเลาะไม่เลิก
ครับ แลมโบ้อยู่โรงพยาบาลแล้วครับคุณสมิงขาว
ครับทำไมเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับแล้วทำไมถึง
มีตะคริวฮะเป็นตะคริวแล้วก็เกิดอาการ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยครับวันนี้ก็แข่งขันไม่ได้ต้องอยู่โรงพยาบาลเปาโลตอนนี้หมอต้องให้รักษาตัว
ไม่เป็นไรครับดูเชอรี่ตัวแทนไปก่อนนะครับ เชอรี่บุกเข้าไปอีก เตะขวาลำตัวแสนเชิงเดินลูกนี้เข้าไปทำท่าหายใจยาวแล้วเหมือนกัน เชอรี่ตามเตะอีก
คู่นี้คู่มวยไทยฮะมีอัตราค่าตัวทั้งคู่คือสี่แสนบาทนะฮะท่านที่กำลังชมกันขณะนี้จะคุ้มค่าหรือเปล่าท่านดูฮะเสียงเฮในสนามก็เต็มกันไปหมดแล้วครับ
เชอรี่บุกเข้าไปอีก แสนเชิงพยายามเบี่ยงออกข้างไม่ยอมกอดง่ายๆตัดล่างอีก แสนเชิงสาวหมัดหนึ่งสองเตะซ้ายสูง
สวยงามเหลือเกินนะครับทั้งหมัดทั้ง เท้านะสลับขึ้นไปฮะเชอรี่จะทำยังไงครับคุณสมิงขาวดูต่อไปนะครับ
เชอรี่ยังใช้แผนเดิมไม่ได้แสนเชิงไม่กอดด้วยเชอรี่เตะซ้ายได้ทีนึง แสนเชิงพยายาม
ถ้าช้าเห็นทีจะเสร็จแสนเชิงนะฮะคุณสมิงขาวครับฮะแสนเชิงก็หลอกล่อแล้วครับหลอกล่อให้เชอรี่อย่าเข้ามาถ้าไม่เข้านี่ก็จะเสียโอกาสนะครับถ้าเข้าอย่างนี้ยุ่งเลยครับโดนไม่เป็นไรนะฮะแต่ทะเลาะไม่เลิกเดี๋ยวก็ยุ่งเลยฮะคุณสมิงขาว
ครับ เพราะ เชอรี่
ยุ่งแล้วครับอย่างนี้ครับเพราะว่าเอาใหญ่เข้าว่านะฮะอย่างนี้
ครับ
ปะทะเข้าไปปะทะเข้าไปเอทั้งสนาม นี่ยุ่งแล้วครับ ฮะ ซี่ยิ่งคุยฮะหายใจยาวแล้วครับ
ถ้าหายใจ
ท่านผู้ชม
ยาวเลยนะครับ
หายใจยาวแล้วครับหมดยกที่สามครับ
หมดยกที่สาม ผ่านมาสามยก ในปลายยกที่สามนี่เชอรี่อยู่ในอาการที่เรียกว่าจะต้องเครียดแล้วก็คิดหนัก เพราะเนื่องจากเดินตลอดนะครับแสนเชิง ปลายปลายยกสามนี่ก็แย่แล้วนะเหมือนกันนะครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับ ยี่สิบห้า นาที เวลาขณะนี้ที่สนามมวยลุมพินีท่านกำลังชมเทป การถ่ายทอดมวยเงินล้านของอสมทช่องเก้ามีพณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวัฒนาอัศวะเหมสสสมุทรปราการแล้วก็ผู้ประกบคู่มวยไทยนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยคุณแค้วธนิกุลนะครับยุ่งนะคุณสมิงขาวครับ
เชอรี่บุกเข้าไปอีก เชอรี่ต้องบุกตลอดนะครับผ่อนไม่ได้แสนเชิงเตะซ้าย
หยุดนิดเดียวแพ้นะฮะเชอรี่เนี่ยนะครับ
ครับ แสนเชิงพยายามหาเหลี่ยม พยายามเบี่ยงออกข้างตลอดไม่ยอมปะทะหรือว่าเป็นเป้านิ่ง เชอรี่ต้อง ลงทุนมากหน่อยบุกเข้าไปอีกแสนเชิง
ลำบากใจด้วยกันทั้งคู่ฮะคุณสมิงขาวครับเชอรี่หยุดนิดเดียวก็ต้องแพ้แสนเชิงอ่อนหน่อยเดียวก็ต้องเสียท่านะครับฮะฉะนั้นคู่นี้ก็ดูวิธีการชกต่อไปเป็นคู่มวยที่ทันเกมนะฮะ
เชอรี่เข้าอีก แสนเชิงยกนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับเชอรี่เตะแสนเชิงจับขาและเตะขวาลำตัวลูกนี้กินเปล่าเชอรี่เตะขวามาทีนึง เชอรี่ตามเข้าไปอีก
ท่านลองทายดูสิครับท่านผู้ชมทางบ้านว่าใครจะได้รับการชูมือระหว่างแชมเปี้ยนเชอรี่สวานิชกับผู้ท้าชิงแสนเชิงปิ่นสินชัยขณะนี้แฟนในสนามก็ยังชี้กันไปชี้กันมาว่าใครควรจะชนะก็ยังเล่นกันไม่ถูกฮะบางท่านก็บอกน้ำเงินบางท่านก็บอกมุมแดงเถียงกันให้ยุ่งแล้วก็เกิดเสียงเฮฮะ
เชอรี่ยังต้องบุกต่อไปนะครับคุณทรงชัย
ครับหยุดนิดเดียวก็เดือดร้อนเลยฮะ
ครับ
ครับคงไม่หยุดนะฮะโอ้โหออกมาทุกรูปแบบ
ลูกนี้เจ็บนะครับลูกนี้โยนเข่าเข้าพุงพอดีเลยทีเดียว
ฮะ ครับ
แสนเชิงโดนเข้าไปแล้ว
ซี่ยิ่งกุ้ย แหมความหนุ่มแน่นของเชอรี่นี่เหลือกำลังจริงๆอายุสิบเก้าปีกับการเดินไม่หยุดนะฮะแสนเชิงปิ่นสินชัยซี่ยิ่งกุ้ยจอมพลังแต่วันนี้พลังน้อยกว่าฉลามหรือเปล่าฮะวันนี้ท่านผู้ชม มาเริ่มหายใจยาวเหลือเกินแล้วครับ
ไม่หยุดนะครับ
ไม่หยุดโอ
คือเชอรี่ยังไงก็ไม่หยุด
้ ครับ เหนื่อยแล้วครับแสนเชิงหยุดไหมครับถ้าหยุดเดือดร้อนแล้วฮะเดือดร้อนเลยครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับจอมพละกำลังฮะ ไม่ถอยแล้วหรือถอยไม่ออกคุณสมิงขาวครับโอ้โหเชอรี่นี่เหลือกำลังแล้วครับเหลือกำลังเดินไม่หยุด
แสนเชิงชักจะนิ่งไปแล้วนะครับเชอรี่แทงเข่ามาอีกทีนึง เชอรี่นี่เข่าเขาน่ากลัวจริงๆนะครับกำลังก็เหลือเกินเตะอีก แสนเชิงโดนลูกนี้เข้าไป
โอ้โห เฮกันทั้งสนามนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ภายในเวทีสนุกสนานเหลือเกินมาสนุกของเชอรี่เลยครับระยะนี้เป็นไงฮะแสนเชิงจอมพลัง
นาทีทองของเชอรี่มีแล้วนะครับ
โอ้โหมวยเงินหลายๆแสนต่อยกันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ทำไมถึงกำลังมากขนาดนี้นะครับ
แกน่า น่าเห็นใจเหลือเกินฮะแกปักฉลามไว้ตัวเดียวนี่สังเกตเหลือเกินว่าฉลามเนี่ยโดบได้จริงๆ โอ้แกโดนทั้งขาโดนทั้งลำตัวโดนทั้งหน้าแกก็ทรหดอดทนแต่ผมว่าวัยนะฮะคุณสมิงขาวฮะท่านผู้ชมครับเพราะวัยสิบเก้าปีของเชอรี่เนี่ยกำลังหนุ่มแน่นเหลือเกินแสนเชิงนี่กำศึกมาพอสมควรแต่อายุเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับเป็นไงฮะยังไม่หยุดอีกนะฮะออกหมัดแล้วฮะ
วันนี้ผมว่าวันนี้ผมว่าทางเชอรี่นี่แกรีบเข้าเร็วกว่าคราวที่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากยกสองนี่แกเดินติดติดติดไปแล้วนะฮะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วแกมาเดินยกสี่ นี่แหละครับน้ำหนักหมัดของแสนเชิงจะต่อยเชอรี่ลงไหมครับคุณทรงชัย
โอ้คงจะไม่ลงแล้วนะฮะนี่นาทีสุดท้ายคือยกที่ห้านะครับคุณสมิงขาวท่านผู้ชมครับจะเป็นขุนเข่าที่น่ากลัวในยุคนี้หมายเลขหนึ่งจริงๆนะครับความแข็งแรงแล้วก็ต่อยไม่หยุดนะครับ
และถ้าสมมติว่าถ้าเกิดว่าชนะแสนเชิงไปแล้วนี่คุณทรงชัยจะประกบให้ชกกับใครครับ
หมายคงจะหนักใจนะฮะยุคนี้ก็คงสุดยอดมวยไทยไปแล้วครับเหลือเพียงอีกสองคนเท่านั้นแต่กำลังอุบไปนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางบ้านทายว่าควรจะเป็นใคร
ครับ
คือคู่ชกคนต่อไปของเชอรี่ห้าซิยินกุ้ยยุบไปเฉยๆฮะคุณสมิงขาวฮะ
ไม่ใช่ยุบเฉยๆนะครับโดนเข่านะครับ
ครับ
อยู่เฉยๆยุบไม่ได้นะครับคุณทรงชัยโดนเข่านะครับ
แม่โดนเข่านะครับโอ้โหเหนื่อยจริงๆครับไม่เคยมาวันนี้โอ้โหไม่ให้หายใจฮะโดนอีกแล้วครับไม่ยอม โอ้โหจะบอบช้ำที่สุดในชีวิตการชกมวยของแสนเชิงหรือเปล่าครับคุณสมิงขาวครับคราวนี้
วันนี้สูงวิญญาณโหดนะครับเชอรี่เนี่ย
ครับ
เพราะเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยแกช้ำใจนะครับเพราะว่าแพ้เจริญทอง
ครับ วันนั้นแพ้อายเลยนะแพ้บอกว่ามาแพ้แบบไม่เป็นมวยแต่วันนี้ไม่ยอมแล้วนะฮะถ้าอยู่อยู่นอกนี่แสนเชิงก็คงตบไปตบมาเตะเล่นแน่
คุณทรงชัยก็คงจะเคยดูขุนเข่าสมัยก่อนคนหนึ่งพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมครับ
ครับ ฮะ
กับเชอรี่เป็นไงครับถือว่าเปรียบเทียบดูเข่าแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โหขุนเข่า ก็ตีกันรุนแรงคนละลักษณะนะฮะในอดีตครับก็ยังไม่ยอมออกเลยฮะขณะที่สนามลุมพินีขณะนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับแสนเชิงก็คงจะอำลาแล้วครับบอกว่าสู้ไม่ได้แล้ววันนี้ยอมรับนะฮะเป็นครั้งที่สองเป็นเรื่องที่แปดนะฮะ พลิกคำวิพากษ์วิจารณ์จากเกจิอาจารย์แม้แต่นักวิจารณ์ระดับชาติคุณสมิงขาวเอง <laughs> ครับก็ คงจะนะฮะก็คงจะเหือออก